แดงธัญญาย้ายสะเทือนช่อง 3 ทีมงานเคลียร์แฟนๆ หลังหวั่นเลิกทำลายกินรี อดดูณเดชน์ญาญ่า ถือเป็นข่าวช็อกที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิง โดยเฉพาะแฟนละครช่อง 3 ไม่น้อยเลยทีเดียว กับข่าวล่าสุดที่ว่า แดงธัญญา ผู้จัดจากค่ายละครเบอร์1ของช่อง 3 อย่าง แอคอาร์ต เจเนเรชั่น พาลูกชายคนเล็กไรเฟิลภูริพงษ์โยกย้ายไปนั่งแท่นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชน ดูแลภาพรวมเรื่องละครซีรีส์ให้กับช่องโมโน 29 ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้ ได้ก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์ดังลั่นในหมู่แฟนๆละครช่อง 3 ว่า แล้วละครที่ทาง แอคอาร์ต เจเนเรชั่น ผลิตให้ช่องอย่างมนต์รักหนองผักกะแยง และละครฟอร์มยักษ์อย่างลายกินรีของณเดชน์ญาญ่าที่อยู่ในระหว่างพักกองชั่วคราว เนื่องจากปัญหาเรื่องบทนั้นยังจะได้ชมกันหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในส่วนของมนต์รักหนองผักกะแยง นำแสดงโดยณเดชน์และโบเมลดา กำลังเดินหน้าถ่ายทำเต็มที่ คาดจะได้ชมเร็วๆนี้ และในส่วนของลายกินรีนั้น ทางทีมงานกองแอคอาร์ตได้ตอบคำถามคลายความกังวลแฟนๆว่าจะกลับมาถ่ายทำต่อแน่ๆ ไม่มีการยุติการถ่ายทำพับโปรเจกต์ไปแน่นอน แฟนๆไม่ต้องกังวลทั้งนี้ในส่วนของอ๊อฟพงษ์พัฒน์และลูกสาวบีบีเอกนรีนั้น ณ ตอนนี้ยังทำงานให้กับช่อง 3 ส่วนจะโยกย้ายตามภรรยาและลูกชายไปช่องใหม่หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com